ครับสวัสดีครับผมพ่อหนองบัวลำภูครับมื้อนี้นะครับ ก็ได้เอา อ่า ร่างของปู่ขาวแล้วก็ปู่อ่าปู่แสนนะครับมาถวายเพิ่นนะครับเด้อพ่อหนองบัวลำภู ครับเนื่องจาก อ่า อ่าเพิ่น ให้ อ่าแนวทาง ก็ถือมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ก็บ่ได้ทุกงวดนะครับก็ เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะเพราะว่า รอบที่แล้วนะครับ เพิ่นก็ไปขอกินข้าวที่เอ่อ อ่าอยู่หน้าแม่นุชนะครับ ซึ่งก็หน้าติดที่ติดกันกับพ่อหนองบัวลำภูนะครับ เด้อ เพิ่นไปขอกินข้าวแล้วเพิ่นบอกว่า แม่นุชก็ได้บอกเพิ่นว่าไป เอ่อไปมีหมกเขียดอยู่ดอกปูก็กินโลดว่าซั่นทั้งแม่นุชเพิ่นบอกนะครับ หลังจากที่เพิ่นกินแล้วนะครับ เนาะ เพิ่นก็ อ่าพอบ่กินซื่อๆดอกนะครับเนาะเพิ่นก็ เอฟ ซีก็คงสิย้อนเบิ่งได้นะครับเด้อพ่อหนองบัวลำภูที่ถ่ายไปนะครับ พอสิให้เงินนะครับ เป็นตอบแทนน้ำใจนะครับอ่าคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วก็แม่นุชเพิ่นก็ เอาไปเที่ยวต่างประเทศครับ ปรากฏว่าโชคลาภแล้วก็ อ่ามาขอใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเลขธูปก็บ่เข้านะครับเนาะเลขธูปบ่เข้าแล้วก็ ก็ยังคงออกตัวเก่าที่ แม่นุชเพิ่นบอกนะครับเนาะ ก็คือออกสี่ห้าอีกคือเก่านะครับก็บ่ได้ตามไว้นะครับบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี ได้ได้ตามไว้หรือบ่นะครับสำหรับมื้อนี้แม่นุชเพิ่นก็ติดธุระนะครับก็บ่ได้มาไหว้กับ พ่อหนองบัวลำภูนะครับพ่อหนองบัวลำภูก็ได้มา ไหว้กับแม่บ้านนะครับเนาะก็มาไหว้กับแม่บ้าน กับพ่อหนองบัวลำภูก็จะ จุดธูป เสี่ยงทายเพื่อขอโชคลาภจากปู่แสน หรือว่าปู่เงินแสนแล้วก็ปู่ขี้ปลาขาวนะครับเนาะ ก็จะขอจุดธูปนะครับเนาะ ครับพ่อหนองบัวลำภูก็จะจุดธูปขอ เราไม่นอยู่นะ
หน้ารถเตะ
ครับก็จะขอ จุดธูปเสี่ยงทาย
หน้ารถบ่
ไปยืนนี้อยู่ ครับพ่อหนองบัวลำภูก็จะขอ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภจาก อ่าปูปูแสนหรือปูเงินแสนเท่านี้แหละครับหรือครับหรือว่าปูอ่าปูขี้ปลาขาวสำหรับ อ่าภูมิอยู่นี่นะครับก็หลายปูอยู่น้ำกันนะส่วนมากก็จะเป็น อ่าปูขี้ปลาขาวซะส่วนหลายนะครับ ผู้ที่เป็น อ่าใหญ่กว่าหมู่ก็เป็น อ่าเพิ่นซื้อปูแสนนะครับ ผู้ที่ ให้โชคให้ลาภประจำนะครับปูแสนหรือปูเงินแสนนะครับเนาะ ครับพอทั้งหมดลำพูก็จะ จุดธูป ขอ โชคขอลาภจาก ปู่ย่านะครับเนาะ ครับ พร้อมกันก็ได้นำเอ่อ ผลไม้นะครับเนาะมาไหว้ปู่นะครับ ไหว้ปู่คำหมากคำพูขันหาขันแปดนะครับมาถวายเพิ่น น้ำแดง ผลไม้นะครับเนาะ ได้แล้วได้แล้ว เอ้ยโยมากสูบยาได้ปูยา ลูกหลานเอาผลหมาก รากไม้มาถวาย ขนมหวานมะพร้าวน้ำหอม น้ำแดงน้ำเขียวมาถวายปู่ย่าเทพภูมิมาขอโชคขอลาภมาขอพรน้ำปูน้ำยา อ่าเพื่อจะ ให้แนวทางกับ เอฟ ซี นะครับเด้อแนวทางกับ เอฟ ซี ก็จะขอ จุดธูปก่อนเนาะครับเนาะ ปูเด้อ ถูกขอหลับ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังทิเยมะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังทิเยมะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังทิเยมะ พุทโธขอพุทธัง พุทธังธัมมังสามิพุทธิปุโตสังโฆสังโฆสังฆังนี้ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีสหัสสุตมาพุทโธธโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังคตังสีบรีจมหาเทรังคีทังทูโตคีรังทายโยคีรังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีสหัสสุตมาพุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทนังวรคตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรคตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรคตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทนังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทนังวรังคังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา ตุธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทนังวรังกตังสิวิริมหาเทรังคีนังทุโตคีนังทายโยคีนังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเคมิ สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปตาปเกกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปตาปเกกานันจยังยังพลังอรหันตาจะนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปตาปเกกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส ข้าพเจ้าขอน้อมจิตอุทิศผลบุญแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลบุญของท่านทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญนี้เถิดสาธุพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ เด้อมนต์เนื้อปูญาเทพภูมิอยู่นี่แหละศักดิ์สิทธิ์อ่าปูเสียนปูที่ปะขาวทั้งหลายนะครับเทพภูมิเทพบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาครอบครัวผู้ขา หรือสถิตอยู่ที่นี่กับมนต์เด้อปูเด้อมื้อนี้เอา มนต์ปูแสนแล้วก็ปูชีพขาวมาถวายเด้อปูญาเอ้ยเอาลูกหลานเนี่ยนำ อ่า ผลไม้มา ฝากมาต้อนปูญามาถวายปูญานะครับบักเผา น้ำแดงนะครับหมักสมหมักม่วงของหวานกล้วยนะครับเนาะคำหมากคำพูมาถวายปูญาพร้อมด้วยขันหาขันแปด มาขอโชคขอลาภ น้ำปูญาน้ำเทพน้ำพุอยู่นี่ละ ให้ออกในธูปนี่เด้อปู่เอ้ยให้ไปฝากไปต้อน เอฟ ซี เบิ่งนะให้ไป มีชื่อเสียงโด่งดังนะปู่เอ้ย เลขใหญ่บ่ได้ซื้อสำหรับปู่ว่ากันเอาแต่เลขต่างประเทศว่าหั่นก็เลยบ่ได้สำหรับหาซี่ ครับก็มาขอปู่ใหม่นะครับขอปู่ใหม่ แล้วก็ หลังจากขอแล้วก็ให้ไปเข้าความฝันพร้อมอีกเด้อปู่เด้อ ช่วงนี้ก็จะรอเลขธูปจาก ปู่ขี้ผาขาวก่อนนะครับเด้อ ปู่แสนก่อนรอเพิ่นก่อนปู่แสนหรือปู่เงินแสนนะครับเด้อ รอเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะ รอไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่า เราจะต้องขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะหลังจาก รอบที่แล้วพอหนองบัวลำภูไปไทย หลายหม่องอยู่กับบ่เขาปรากฏว่ามาเขาภูมิเจ้าของนี่แหละครับปู่เงินแสนหรือว่าปู่แสนนี่แหละครับ เพิ่นไปบอกกับแม่นุชว่า ไปขอกินเขาแล้วก็ กินแล้วแล้วพ่อจะเออแม่พ่อจะ ตอบบุญแทนคุณนะครับให้เงินเพิ่นไปร้อยสี่สิบห้าบาทก็ปรากฏว่าออกต่างประเทศนะครับสำหรับเลขไทยก็บ่ได้ตามไว้นะครับก็มาขอจุดธูปใหม่ก็ก็เลยบ่เข้านะครับบ่ได้บ่ได้ตรงนั้นไว้นะครับบ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้ติดตามไว้บ่นะครับเนาะ เอฟ ซี ได้นำไว้บ่นะครับก็เห็นหัวตัวหนึ่งนะครับแต่บ่ทันได้ ครับโผล่หลายนะครับแต่รอรอมันก่อนนะครับเนาะ กับช่วงนี้พอหนองบัวลำภูก็ ยากอยู่นะครับบ่ได้มีโอกาสได้ไปหาถ่ายคลิปมาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับบ่ได้เดินทางไกลๆมาเลยนะครับเนื่องจาก รถก็เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ชนกันนะครับก็เสีย ปรากฏว่าทั้งนั้นเพิ่นก็ ตัดว่าเขาผิดนะครับก็ได้เสียเงินซ่อมรถให้เขาหลายนะครับพอหนองบัวลำภูก็อาจจะได้ซ่อมรถของเจ้าของ ขนาดจะเป็นหมื่นนะครับเนาะก็ช่วงนี้ก็เลย อ่าพอพอว่าท่านได้ไปนะครับก็จะขอน้ำปูน้ำยาเฮานี่สักวันนะครับฝากพี่ต้อนน้องเฮานะครับเนาะ ครับออกมาตัวแรกก็เห็นน้อยๆน่าจะเป็นเลข เลข เลขเจ็ดหรือจังไดนะครับว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเพราะว่าออกมาแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็ได้รูปของปูแสนแล้วก็รูปปูขี้ผาขาวนะครับมา ถวายเพิ่นนะครับเอารูปเหมือนเพิ่นนะครับเอาหุ่นเพิ่นมาไว้ นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็จะเห็นนะครับเนาะเพราะว่า รูปแสนก็รูปปูแสนนี่ก็จะเป็น องค์ดำๆนะครับทั้งเทิงมูเนี่ยครับส่วนรูปปูขี้ขี้ผาขาวก็อยู่ทัดกันไปอีกนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขความฝันนะครับปรากฏว่าพอหนองบัวลำภูเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้ได้อยู่แต่จำบ่ได้นะครับฝันเห็นเลขอยู่แต่จำบ่ได้นะครับก็ เลี้ยงกันลงมาน่าจะเป็นหกตัวนะครับแต่ว่าจำบ่ได้นะครับ ฝันก่อนที่แจ้งก็เป็นตาเสียดายนะครับเนาะ ก่อนที่เอาหุ่นปูมาถวายนี่ครับ เอารูปเหมือนปูมาถวายก็ ก็ฝันนะครับฝันก่อนที่แจ้งปรากฏว่าจำบ่ได้นะครับ ครับก็เฒ่ามาแล้วก็ลงหน้าลงหลังคือบ้านแหละครับลืม นะครับเนาะลืมนะครับเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนเลยครับบ่ได้แปลบ่ได้หยังยาก แต่ว่าจำบ่ จำบ่ได้ครับเห็นจำได้เห็นเป็นหกตัวไปแล้วครับแต่ว่าจำบ่ได้นะครับ ก็น่าเสียดายก็ให้มนต์ปูไปไปบอกไม่กันแล้วกันนะครับเนาะมนต์ปูไปบอกไม่ ครับยังคง รอ เลขถูกอยู่นะครับเนาะ มาตัวแรกครับเป็นเลขเจ็ดคือว่าครับ เอฟ ซี เป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะ เป็นเลขเจ็ดก็ รออีกประมาณจากสองตัวนะครับ ทั้งแม่นุชนะครับเพิ่นที่เคย มาขอหรือว่ามานั่นก็บ่ได้โทรติดต่อกันเนื่องจาก เน็ตล่มครับบ่ติดต่อกันบ่ได้เฮาก็ติดต่อได้บางหันปรากฏว่าเพิ่นบ่อยู่นะครับก็อยู่ อยู่ทั้ง เพิ่นไปธุระเพิ่นนะครับก็บ่ได้มานะครับก็ ก็เฮ็ดสองคนกับแม่บ้านนะครับจังใดก็ ก็ดีเด้อ เอฟ ซี เด้อ ให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่เพื่อที่เป็นแนวทางเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อที่ได้หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัววิสิตเข่าวิสิตรุดเด้อ เอฟ ซี เด้อเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ ให้ เอฟ ซี เรียกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ครับกระจุดรอบนี้ครับ มันมาจังสี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี จะเอาไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้นะครับเนาะ ก็ยังเห็นแค่ตัวเดียวอยู่นะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อจะรอสักวันนะครับบ่ฮู้ว่า มันจะเป็นตัวใดก็เห็นหัวโพตัวที่สองก็เห็นหัวโพน้อยๆนะครับ กินมาอยากนะปูเด้อมดเด้อปูยาทั้งหลายนี่แหละเทพภูมิ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาครับ พื้นไห้พื้นนาอยู่นี่ก็ได้มา มนมาสันมาอย่างน้ำกันเด้อปูเอ้ยแล้วก็ลูกก็มาขอพรคือเก่านั่นละ ขอโชคขอลาภวันนี้มีโชคมีลาภ
อาจารย์ อาจารย์เอาถุงยางมาไหมมันจะมี
มีโชคมีลาภ
ถุงยางถุงยางยาง
โชคขอลาภคือเก่าเขานี่ละขอโชคขอลาภขอน้ำปูน้ำยานี่ละ ปกปักรักษาอยู่นี่ ครับอยู่นี่ก็มีปู หลายๆปูนะครับเท่าที่พ่อหนองบัวลำภูเคยฝันนะครับ อาจจะเป็น ภูมิเป็น ส่วนมากจะเป็น ตาปลาขาวนะครับช่วงช่วง ก่อนเขาพรรษาก็เห็น ฝันเห็นนะครับลังมาอยู่นะครับซึ่งศาลา ตัวใหญ่ทั้งด้านบนพุ่นนะครับหนองบัวลำภูเห็ดไผ่หญ้าไว้ใหญ่ศาลาไผ่หญ้าแต่พอท่านได้ อ่าให้ เอฟ ซี เห็นอยู่นะครับพอท่านได้ทายให้เบิ่งนะครับ ก็เฮ็ดไว้แล้วที่แรกก็ว่าจะเฮ็ดไว้ให้หลวงพ่อเพิ่นอยู่ อ่าเพิ่นก็ บ่อยู่นะครับก็เลย มือรุ่นมานะครับก็หลายมืออยู่หลังจากหลวงพ่อไปก็เลยฝัน อ่าเห็น ปู่นะครับเพิ่นส่วนมากจะนุ่งขาวห่มขาวทั้งหมดนะครับแต่มาหลายองค์นะครับก็ได้ไปพ่อหนองบัวลำภูก็ได้ไป ต้อนรับไปกราบไปไหว้เพิ่นนะครับกับมนต์เพิ่นอยู่ณจุดนั้นนะครับก็ มนต์เพิ่นอยู่น้ำนี่แหละครับบ่ให้ไปไสนะครับจนกว่าลูกหลานสิห่างสิมีค่อยไปได้ครับก็ขอปู่ไว้นะครับให้อยู่น้ำลูกน้ำหลานไป ปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานไป ครับอย่า ไม่ได้ให้ไปทางอื่นนะครับแล้วเลขตัวที่สองนี่จะเป็นเลขหาหรือเลขหกยังไม่มั่นใจครับน่าจะเป็นเลขหกนะครับเนาะเจ็ดหกนะครับเนาะ เจ็ดหกหรือเจ็ดหานะครับก็รอเบิ่งสักวันนึงออกว่าท่านในเวิร์ดนะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วก็บ่ได้ฝันเลยถ้า เอฟ ซี เด้อบ่ได้ฝันจักเม็ดเลยนะครับแต่ว่ารอบ อ่าวันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นหอดหกตัวแต่ชื่อตัวเลขบ่ได้ครับเลี้ยงลงมาเห็นชัดเจนแต่ว่าจำบ่ได้ครับเป็นเลขหาครับเจ็ดหาครับ เขาก็รอตัวที่สามว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้นะครับ เอฟ ซี ครับมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับกับว่าช่วงนี้ก็คือได้เอ่ยไปแล้วนะครับกับบ่ค่อย ว่างได้ไปถ่ายคลิปต่างอำเภอหรือว่าต่างจังหวัดปานใดนะครับเนาะเนื่องจาก รถเกิด อุบัติเหตุก็เป็นเสียวๆอยู่นะครับ เอาตำเจ้าของว่าเจ้าของไม่ได้ตำเขาเนาะครับปรากฏว่า ผู้ใดเสียเงินผ่านแม่นเฮาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งว่าของเฮานี่ เส้น เอกเส้นโทเพิ่นว่าไปนะครับ ก็ได้เสียเงินซ่อมรถให้เขานะครับ ครับไปเจ็ดหานะครับเห็นแล้วนะครับส่วนตัวที่สามก็เห็นหัวออกน้อยๆแล้ว เอฟ ซี ก็บ่รู้ว่า อาจจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ อาจจะคงรออยู่รอไปเรื่อยๆก่อน ครับสถานที่แห่งนี้นะครับ เอฟ ซี เด้อพ่อน้องบัว เอ่อ มาเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังให้เพิ่นนะครับหลังจากหมู่มาเยี่ยมยามถามข่าวก็ ก็ปรากฏว่าเห็น ปรากฏ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเรื่อยนะครับกลางเว้นก็เห็นนะครับเป็นนุ่งขาวห่มขาวครับอาจจะเป็นปู่ชีพขาวองค์ที่ พ่อหนองบัวลำภูได้ เอาหุ่นเพิ่นมาถวายนี่แหละครับเพราะว่าการได้ขึ้นในเฟซน้องสาวนะครับกำลัง search มื้อนั้นบ่ได้ search หาดอกครับเพิ่น รู้สึกว่าปวดหัวหลายนะครับก็ฝากทั้งไปทั้งน้องนะครับ ต่างตำบลนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นปวดหัวหลายเพิ่นก็เลยมือไปขวใส่ โทรศัพท์นะครับปรากฏว่าขึ้นรูปปู่องค์นี้นะครับก็ คิดว่าเพิ่นอยากจะเป็นอยากได้ได้รูปแบบนี้นะครับก็เลย ได้สั่งในอันนี้นะครับมาแล้วก็พร้อมกับสั่ง อ่าปู่แสนนะครับอ่าซึ่งเป็นองค์ดำๆนะครับ องค์อยู่ข้างบนนี้นะครับองค์นางทั้งแท่นปู่แสนนะครับเป็น แต่ได้มาสอง รูปเหมือนนะครับรูปเหมือนของปู่แสนหรือปู่เงินแสนแล้วก็ปู่ขี้ปลาขาวพร้อมนะครับเนาะ ส่วนก็ต้องรอ ทั้งหลานจะเอามาปู่ขาวมาอีกรูปหนึ่งพอคนอยู่น้ำกันหลายองค์นะครับขอไปเรื่อยๆให้ลูกให้เต้ามีโชคมีลาภจังจะได้ครบอันนะครับเนาะ ส่วนปู่สมิงดำนาคราชนะครับพอหนองบัวลำภูกะ ไปสั่งให้ทั้งหลานซ้ายในเหตุไปอยู่ทั้งขอนแก่นหมดนะครับก็ก็ล้อมืออยู่นะครับว่าท่านได้มานะครับก็เอาจากตรงนั้นจะเอาไปไว้บ้านนะครับเนาะ ก็ ประมาณเดือนนี้นะ เอฟ ซี พ่อหนองบัวลำภูจะทายให้เบิ่งนะครับเด้อ ต้นคูณอยู่บ้านพ่อหนองบัวลำภูนะครับ เพิ่นจะออกเป็นรูป เป็นตัวหางปูหางปลาคล้ายๆพญานาคนะครับ ก็จะเห็นกันอ่าบ่โดนนะครับน่าจะเป็นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่า เอฟ ซี ก็จะได้เห็นแล้วนะครับ พ่อหนองบัวลำภูก็ รับปากก็สัญญาว่าจะถ่ายไปให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นจะออกยามสงกรานต์ทุกปีเด้อครับเด้อ อ่าต้นอยู่หน้าศาลนี่ก็เป็นแต่ว่าเป็นหน่อยนะครับเด้อเป็นพญานาคคือกันต้นคูณอยู่อยู่หน้าศาลนะครับ อ่าพ่อหนองบัวลำภูก็ บ่ได้มีคน อ่าถือกล้องให้นะครับเพราะว่าพ่อหนองบัวลำภูก็ตั้งแค่กล้องไว้ตรงนี้นะครับก็บ่ มีมือกล้องมานะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นมือหยุดก็ให้ลูกหลานมาถ่ายให้ก็พอจะได้อยู่นะครับเพราะว่า ทั้งเรียนหนังสือแน่กับทั้งเหตุงานแน่นะครับเนาะของเขาก็ แบบผมมีมือ อ่า มือกล้องเนาะ เอฟ ซี ครับตัวที่สามกับผู้แล้วเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ ครับตัวที่สามกับผู้แล้ว น่าจะเป็นเลขสามเนาะ เอฟ ซี เนาะ น่าจะเป็นเลขสาม เป็นเลขสามนะครับเนาะ น่าจะเป็นเลขสามนะครับ ครับก็เห็นชัดเจนนะครับเนาะ
สวยแท้
ครับนี่ เอฟ ซี ครับนี่ ก็ เป็นเลขธูปนะครับเด้อปู่เงินแสนหรือปู่ขี้พระขาวเด้อครับปู่แสนหรือปู่เงินแสนนะครับได้มาเจ็ด เอ่อห้าสามเด้อ เอฟ ซี เด้อ ครับก็ ตัวหนังสือพ่อหนองบัวลำภูบ่งามบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยครับ ครับก็หวังว่า เอฟ ซี จะ ได้โชคได้ลาภจาก ปู่เงินแสนหรือปู่แสนปู่ขี้พระขาวนะครับสำหรับศาลของพ่อหนองบัวลำภูนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับเพราะเมื่อพ่อหนองบัวลำภูเฮ็ดออกไปนะครับแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนองบัวลำภูได้ไป หาคลิปหาหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งครับนี่ครับ ครับก็พ่อหนองบัวลำภูก็ขอยุติคลิปนี้ไว้สักก่อนนะครับก็ครับสวัสดีครับ มันมีคลิปผมบอก